สวัสดีครับ ผมต้อมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงงบผลประกอบการในปี 64 ของหุ้น PTTGC จะเป็นยังไงนั้นนะครับ ไปชมกันในคลิปเลยครับ สำหรับหุ้น PTTGC หรือว่าบริษัท PTT Global Chemical จำกัดมหาชน ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งนะครับที่อยู่ในกลุ่มปตท.นะ สำหรับงบผลประกอบการของเขาก็ออกมาแล้วนะครับ รู้สึกว่า งบผลประกอบการออกมาแล้วก็มีการประกาศจ่ายปันผลด้วยนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะเอามาเล่าให้ฟังอีกทีหลังจากที่ผมพูดถึงงบผลประกอบการเสร็จแล้วนะครับ เรามารู้จักกันก่อนว่า หุ้น PTTGC เนี่ยเขาทำเกี่ยวกับอะไรนะครับสำหรับธุรกิจของหุ้น PTTGC นะครับก็จะทำเกี่ยวกับเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท.นะครับ ซึ่งหลักๆแล้วธุรกิจของเขานะครับก็จะเป็นโรงกลั่นน้ำมันผลิตภัณฑ์อะโรเมติกและผลิตภัณฑ์โอลิฟินนะครับ โดยที่หุ้น PTTGC ก็เกิดจากการควบรวมกันระหว่างปตท.เคมีคอลแล้วก็ปตท.อะโรเมติกและการกลั่นนะครับควบรวมกัน จนกลายเป็นหุ้น PTTGC ณ ปัจจุบันนั่นเอง หุ้น PTTGC ก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่เราจะรู้ว่าเขาเป็นหุ้นในแนววัฏจักรนะครับ ก็คือผลประกอบการของเขาก็จะมีขึ้นมีลงนะตามความผันผวนของราคาน้ำมัน ซึ่งเป็นวัตถุดิบในการทำผลิตภัณฑ์ของเขานะครับ สำหรับงบผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 ของหุ้น PTTGC ตัวบริษัทนะครับก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ประมาณ 139,298 ล้านบาท คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ 3,248 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 72 สตางค์ต่อหุ้น จากงบผลประกอบการข้างต้นนี้นะครับเราก็จะพบว่ากำไรสุทธิในไตรมาส 4 ปี 64 Q on Q นะครับก็ ลดลง 54% นะครับ ในขณะที่ Year on Year กำไรสุทธิก็ลดลง 49% และถึงแม้ว่ากำไรของตัวบริษัทในไตรมาส 4 ปี 64 จะลดลงนะครับ ทั้ง Q on Q และก็ Year on Year แต่ถ้าเรามาดูในส่วนของงบผลประกอบการทั้งปี 64 เราก็จะพบว่าตัวบริษัทก็มีรายได้จากการขายอยู่ที่ 465,128 ล้านบาทโดยประมาณ คิดเป็นกำไรสุทธินะครับอยู่ที่ประมาณ 44,982 ล้านบาท ส่วนกำไรต่อหุ้นอยู่ที่ 10 บาท 1 สตางค์ต่อหุ้น ซึ่งงบผลประกอบการทั้งปี 64 ของหุ้น PTTGC กำไรสุทธิก็เติบโตมากถึง 1,435% เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา กำไรทั้งปี 63 อยู่ที่ประมาณไม่เกิน 200 ล้านนะครับ แต่ว่าในปี 64 เนี่ยกำไรทั้งปีของเขาอยู่ที่ประมาณ 44,982 ล้านบาท ก็คือเพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าในปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นปีแห่งการเป็นขาลงนะของหุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมันนะครับ เพราะว่าราคาน้ำมันมันก็ปรับตัวลง แต่ว่าณตอนนี้เราก็จะเห็นว่าราคาน้ำมันมันปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งมันก็ส่งผลดีกับหุ้นในกลุ่มน้ำมัน แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวเนื่องกับน้ำมัน อย่างหุ้น PTTGC นะครับกำไรก็เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยทีเดียวนะ เมื่อเทียบกับของปีที่ผ่านมานะครับ โดยที่สัดส่วนรายได้ของหุ้น PTTGC ก็จะมาจากในส่วนของปิโตรเลียมและสาธารณูปการ 38% อะโรเมติก 9% โอลิฟินและผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง 34% เคมีเพื่อสิ่งแวดล้อม 4% Performance Material and Chemical 15% นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นในส่วนของธุรกิจอื่นๆ แต่ว่ารายได้ที่ก่อให้เกิดกำไรของเขาก็จะเป็นในส่วนของโอลิฟินและผลิตภัณฑ์ต่อเนื่อง ซึ่ง Adjusted EBITDA เนี่ยก็จะมีสัดส่วนอยู่ 49% นะครับ รองลงมาก็จะเป็นในส่วนของ Performance Material and Chemical 34% โดยที่ EBITDA ในปี 64 ก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 200% นะครับ เมื่อเทียบกับของปี 63 ที่ผ่านมา ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของค่าเสื่อมราคาและรายการตัดบัญชีก็เพิ่มขึ้นมาประมาณ 15% นะ เพิ่มขึ้นมาจากของปี 63 ประมาณ 3,500 กว่าล้านบาทนะครับ ต่อมาในส่วนของงบแสดงฐานะทางการเงินในปี 64 ตัวบริษัทก็มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ประมาณ 753,862 ล้านบาท ก็เพิ่มขึ้นมาจากของปี 63 นะครับ ซึ่งก็แบ่งออกมาเป็นในส่วนของหนี้สินรวมอยู่ที่ประมาณ 426,259 ล้านบาท โดยประมาณ แล้วก็ส่วนของผู้ถือหุ้นนะครับอยู่ที่ 327,603 ล้านบาทโดยประมาณ คิดเป็นค่า DE ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1.30 เท่านะครับ ก็ถือว่าตัวบริษัทก็ยังแบกรับหนี้เอาไว้ไม่ได้สูงนะครับ แต่ก็ไม่ได้แบบต่ำมากนะ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของ หนี้สินนะครับ เราก็จะพบว่า ตัวบริษัทเนี่ยมีหนี้สินที่เป็นภาระดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น 120,291 ล้านบาทนะครับ โดยหลักเนี่ยก็มาจากการออกหุ้นกู้สกุลเงินเหรียญดอลลาร์สหรัฐชุดใหม่จำนวน 1,250 ล้านเหรียญสหรัฐในเดือนมีนาคม 2564 ที่ผ่านมา แล้วก็เงินกู้ยืมระยะยาวจากกิจการที่เกี่ยวข้องกันเพิ่มขึ้น 55,600 ล้านบาทนะครับ อันนี้คือในส่วนสำคัญ แล้วก็จะมีในส่วนของหนี้สินอื่นๆที่เพิ่มขึ้นมาประมาณ 5,579 ล้านบาท โดยภาพรวมแล้วก็ถือว่างบผลประกอบการของหุ้น PTTGC ก็ทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับในปี 64 นี้ ก็สอดคล้องกับในส่วนของภาพรวมของสถานการณ์น้ำมันโลกนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นเนาะ แล้วก็ในส่วนของงบแสดงฐานทางการเงินก็ถือว่าอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งที่มีความน่าสนใจแต่เราต้องรู้ว่า หุ้น PTTGC เนี่ยเขาเป็นหุ้นแบบประมาณเป็นหุ้นวัฏจักรนะครับดังนั้นการที่เราจะเข้ามาลงทุนกับหุ้น PTTGC เราก็ต้องหา circle ดีๆในการเข้าอะไรแบบนี้นะครับ ปัจจุบันค่า PE อยู่ที่ประมาณ 5.41 เท่านะครับค่า PBV อยู่ที่ 0.83 เท่า ก็ถือว่าต่ำทั้งค่า PE แล้วก็ค่า PBV เลยนะครับถือว่าน่าสนใจพอสมควร ในขณะที่อัตราการจ่ายปันผลของหุ้น PTTGC ก็จะอยู่ที่ประมาณ 5-7% นะครับโดยประมาณแต่ว่าจะมีประมาณปี 2 ปีที่ผ่านมาที่การจ่ายปันผลของหุ้น PTTGC เนี่ยลดลงนะครับจากในส่วนของผลประกอบการของตัวบริษัทเนี่ยมันลดลงนะตามภาวะน้ำมันที่มันปรับตัวลงมานะครับในช่วงนั้น ก็ต้องเข้าใจแต่ว่าก็เป็นอีกบริษัทหนึ่งแหละที่ถึงแม้ว่าตัวบริษัทผลประกอบการจะออกมาไม่ดีแต่ว่าก็มีการจ่ายปันผลนะครับ ก็อาจจะเป็นหุ้นที่ใครที่ชอบหุ้นปันผลก็ตัวนี้ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจแต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเราจะเข้าไปลงทุนกับหุ้นตัวนี้ก็อาจจะต้องดู cycle ให้มันดีๆหน่อยเนาะ โดยที่ราคาในปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่ 57 บาท 25 สตางค์ต่อหุ้น สำหรับหุ้น PTTGC นะครับก็มีการประกาศจ่ายปันผลออกมาด้วยนะครับซึ่งก็จ่ายออกมาอยู่ที่1บาท75 สตางค์ต่อหุ้นนะครับซึ่งก็จะขึ้น XD ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 นี้แล้วก็จะจ่ายในวันที่ 22 เมษายน 2565 ก็เป็นปันผลจากกำไรสะสมของตัวบริษัทนะครับ ใครอยากได้ปันผลของหุ้นตัวนี้ก็ลองไปศึกษาข้อมูลกันอีกทีนะครับ ต่อมาในส่วนของมุมมองในกราฟเทคนิคของหุ้น PTTGC นะครับซึ่งแนวโน้มราคาในปัจจุบัน ในกราฟรายวันเนี่ยเราก็จะเห็นว่า แนวโน้มราคาเนี่ยน่าจะเป็นขาลงนะครับเพราะว่าราคาก็หลุดตรงเส้น MA 200 วันลงมา ค่อนข้างก็พอสมควรเหมือนกันนะ งบออกมาดีแต่ว่าเป็นขาลงนะครับอย่างไรก็ดีการเคลื่อนไหวของราคาในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็นการเคลื่อนไหวในกรอบไซด์เวย์รู้สึกว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมด้วยนะครับซึ่งมันก็หมายความว่าในอนาคตอันใกล้นี้ก็มีโอกาสที่ราคาของหุ้น PTTGC ก็น่าจะมีการเลือกทาง ว่าจะขึ้นไปหรือจะกลับตัวลงมานะครับซึ่งถ้าเกิดว่าขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสที่ราคาจะทะลุตรงเส้น MA 200 วันแล้วก็น่าจะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้นะ ก็น่าสนใจนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็อาจจะ มีความเสี่ยงอยู่เล็กๆนั่นเองนะ ซึ่งถ้าเรามาดูในส่วนของกราฟรายสัปดาห์ เราจะพบว่ามันจะมีตรงเส้น MA 200 นะครับ ที่เป็นเส้น MA กดราคาเอาไว้อยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าราคาสามารถทะลุตรงเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์ได้นะครับ หรือว่าตรงบริเวณประมาณสัก เอาให้ชัวร์ประมาณสัก 91 บาทเนี่ย ถ้าทะลุตรง 90 แล้วก็ขึ้นไปยืนเหนือตรง 91 บาทได้อะไรแบบนี้ ก็น่าจะเป็นการ confirm ว่าราคาของหุ้น PTTGC น่าจะไปต่อได้นะครับ เพราะตอนนี้มันยังมี เส้นที่มันกดเอาไว้ก็คือเส้น MA 200 ในกราฟรายสัปดาห์นะ ซึ่งก็ต้องไปติดตามกันต่อไปนะครับ แล้วก็เพื่อนๆท่านไหนที่กำลังเล็งๆดูหุ้นในกลุ่มน้ำมันในช่วงนี้ ก็อยากจะให้ระมัดระวังด้วยนะครับ อยากจะให้ไปดูในส่วนของราคาน้ำมันดิบโลกประกอบด้วย เพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันดิบโลกคือปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างสูงพอสมควร ซึ่งก็เกิดจากในส่วนของอุปทานที่มันลดลง แต่ว่าอุปสงค์มันเพิ่มขึ้นอะไรแบบนี้ แต่ว่า เราก็ต้องติดตามให้ดี เพราะว่าส่วนใหญ่เวลาราคามันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเนี่ย ท้ายๆมันมักจะมีการเทขายออกมานะครับ ซึ่งมันก็จะมีผลกับหุ้นในกลุ่มน้ำมัน อย่างแน่นอนนะครับ ก็ต้องไปติดตามกันอีกทีหนึ่ง โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆใดที่มีคำถามหรือมีข้อแนะนำอะไรเพิ่มเติม ก็สามารถทิ้งเป็นคอมเมนต์ไว้ข้างล่างคลิปนี้ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็สามารถกดแชร์เพื่อนๆหรือคนที่รู้จักของเพื่อนได้นะครับ แล้วก็เพื่อนๆไหนที่อยากจะเข้ามาพูดคุยกับผม ก็แอดเข้ามาพูดคุยกันได้ที่แฟนเพจมือใหม่เข้าใจหุ้นสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ